สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมการปลูกข้าวของญี่ปุ่นนะครับซึ่งข้าวนั้นถือเป็นอาหารหลักของ ประชาชนในเอเชียของเรานะครับประชาชนญี่ปุ่นเองก็บริโภคข้าวเป็นอาหารหลักทั้ง3มื้อเช่นเดียวกับประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าการผลิตข้าวของประเทศญี่ปุ่นนั้นแตกต่างจากการผลิตข้าวของประเทศไทยอย่างไรนะครับ ครับปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการทำเกษตรก็คือน้ำ ระบบชลประทานของประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นการเกษตรที่มีระบบชลประทานครอบคลุมพื้นที่ทำการเกษตร 100% นะครับ ผนวกกับประเทศญี่ปุ่นมีฝนตกชุกนะครับทุกเดือนก็จะมีฝนตกทำให้ดินของเขาชุ่มชื้นแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลญี่ปุ่นก็ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาระบบชลประทานจนเป็นระบบชลประทานอย่างที่พวกเราเห็นอยู่นี้อันนี้เป็นคลองส่งน้ำขนาดกลางนะครับก็จะมีคลองส่งน้ำขนาดย่อยเข้าไปยังแปลงนาหรือตามพื้นที่การเกษตรต่างๆผมคิดว่าประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสานถ้าเรามีการพัฒนาระบบชลประทานให้ครอบคลุมพื้นที่จะทำให้เราสามารถ ผลิตสินค้าเกษตรได้มากมายกว่านี้มากมายเลยครับก็ขอให้พวกเราช่วยกันส่งเสริมให้ประเทศไทยมีการพัฒนาระบบชลประทานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับ ชมการ พัฒนาระบบชลประทานของประเทศญี่ปุ่นครับครอบคลุม สวยงาม สมบูรณ์ครับ ครับซึ่งน้ำนั้นถือเป็นหัวใจสำคัญมากสำหรับการเกษตรนะครับประเทศไทยเรามีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการผลิตพืชในทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของแสงแดดเรื่องของดินนะครับแต่สิ่งที่เราขาดก็เห็นจะเป็นเรื่องของน้ำเราควรจะเอาประสบการณ์จากประเทศญี่ปุ่นมาเป็นแบบอย่างของเราได้ระดับหนึ่งนะครับก็คือการให้ความสำคัญกับเรื่องของแหล่งน้ำประเทศญี่ปุ่นนั้นเขาโชคดีนะครับที่เขามีแหล่งน้ำค่อนข้างมากแล้วก็เป็นประเทศเกาะจะมีฝนตกบ่อยนะครับก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ทำเขื่อนเก็บกักน้ำอะไรมากมายนักนะครับแต่ของประเทศไทยเรานั้นเราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเก็บกักน้ำไว้ในพื้นที่ปลูกของเรานะครับนี่เป็นระบบชลประทานนะครับเราจะเห็นว่าที่หัวไร่ปลายนาของประเทศญี่ปุ่นนั้นจะมีระบบชลประทานซึ่งเป็นคลองส่งน้ำย่อยเนี่ยไปถึงในทุกหัวไร่ปลายนาเลยนะครับเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดการระบบชลประทานอย่างดีมากนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพการดำนาเป็นประเพณีที่ญี่ปุ่นพยายามจะอนุรักษ์แล้วก็รักษาไว้นะครับเรียกว่าทาอุเอะมัตสึรินะครับเป็นประเพณีดำนานะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วประเทศญี่ปุ่นนั้นใช้เครื่องดำนาหรือเครื่องดำข้าวเนี่ยในการทำการเกษตร 100% แล้วนะครับแต่วัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่า เป็นกึ๋นเป็นแก่นของสังคมญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ยังให้ความสำคัญต่อเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้เอาไว้นะครับเราจะเห็นถนนหนทางที่อยู่ตามท้องนาหรือแม้แต่พื้นที่การเกษตรทั่วไปเนี่ยถูกบริหารจัดการอย่างดีนะครับเพื่อให้ระบบการขนส่งสินค้าเกษตรนะตั้งแต่ในระบบไร่นาออกมาเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับข้าวญี่ปุ่นนะครับเป็นข้าวเจปอนิก้านะครับเมล็ดข้าวจากกลมนะแล้วป้อมกว่าข้าวของไทยมีความเหนียวหนืดอยู่ มากกว่าข้าวอินดิก้าซึ่งเป็นข้าวที่ไทยเราปลูกนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับวัฒนธรรมการบริโภคข้าวของญี่ปุ่นกับไทยนั้นก็เหมือนกันนะครับ แต่การผลิตข้าวของญี่ปุ่นนั้นใช้เทคโนโลยีสูงกว่าเรานะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการไร่นาที่ดีนะครับทำให้ผลผลิตของเขานั้นสูงกว่าเรามากนะครับ สภาพการเก็บเกี่ยวข้าวของญี่ปุ่นก็ใช้เครื่องจักรกลครับคอมไบซึ่งมีความละเอียดมากกว่าเครื่องเก็บเกี่ยวข้าวหรือคอมไบในประเทศไทยมากนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เราจะเห็นว่าประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยวข้าวของญี่ปุ่นนั้น รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับในปัจจุบันนะครับเครื่องคอมไบของญี่ปุ่นนั้นมันจะมีตัวเก็บข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นความชื้นในเมล็ดนะครับคุณภาพของเมล็ดนะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ถึงขนาดที่ว่าสามารถวิเคราะห์นะคุณค่าทางโภชนาการของเมล็ดข้าวเนี่ยได้ระดับหนึ่งนะครับข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะจะถูกส่งไปที่ศูนย์ควบคุมข้อมูลที่สหกรณ์และสหกรณ์ก็จะวิเคราะห์ นะส่งข้อมูลนั้นกลับมาที่เกษตรกรว่าในฤดูการเพาะปลูกนี้นะคุณภาพของข้าวที่ได้เป็นอย่างไรในฤดูกาลหน้าเขาจะต้องปรับปรุงอย่างไรนะครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลขนาดนี้แล้วนะครับบ้านเราก็เป็นประเทศเกษตรกรรมครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตในประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นเครื่อง ทำความสะอาดเมล็ดข้าวที่ได้จากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับนี่เป็นถุงข้าวนะครับเราจะเห็นว่าถุงข้าวของประเทศญี่ปุ่นนั้นก็ทำด้วยกระดาษครับอันนี้ก็เพื่อทำให้มันสามารถที่จะ ถ่ายนะความชื้นนะจากในเมล็ดข้าวออกไปข้างนอกได้ดีกว่าถุงที่เป็นพลาสติกครับ ครับข้าวนั้นถือว่าเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีของประเทศญี่ปุ่นนะครับในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โตเกียวหรือโตเกียวโนไดนั้นในงานประเพณีของมหาวิทยาลัยเราเรียกว่างานเก็บเกี่ยวนะครับก็จะมีการนำเอาข้าวซึ่งนักศึกษานั้นผลิตเองปลูกเองแล้วก็รับมาจากเกษตรกรมาแนะนำเผยแพร่แล้วก็จำหน่ายให้กับผู้บริโภคเพื่อให้เล็งเห็นถึงความสำคัญของข้าวด้วยครับ ท่านอาจารย์โยโก้ยเนี่ยครับเป็นผู้ที่ให้ปรัชญากับ นักวิชาการเกษตรของประเทศญี่ปุ่นและเป็นคำที่ถือว่าเป็นคำที่เป็นอมตะมากๆของประเทศญี่ปุ่นก็คือ คำว่าอิเนะโนโคโตวะอิเนะนิคิเกะ โนเงียวโนโคโตวะโนกะนิคิเกะถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็มีความหมายว่าเรื่องของข้าวจงถามข้าวเรื่องเกษตรกรรมจงถามเกษตรกร เป็นความหมายที่ลึกซึ้งมากนะครับ เพราะว่าเราเป็นนักวิชาการ จะทำอะไรก็ตามควรจะต้องถามที่เป็นต้นพืช หรือถามไปที่เกษตรกร ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์จริงจากการทำการเกษตร และไม่ว่าเราจะทำงานวิจัยใด ๆ ก็ตาม ขอให้งานวิจัยนั้นตอบสนองต่อความต้องการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกร ไม่ใช่ทำงานวิจัยเพื่อตีพิมพ์อวดฝรั่งมังค่าแต่เพียงอย่างเดียวครับ อย่าลืมนะครับ เราเป็นประเทศเกษตรกรรม เยาวชน นักศึกษาของประเทศไทยก็ควรจะให้ความสำคัญต่อเรื่องอาชีพเกษตรกรรม เพื่อให้ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม และสามารถทำให้ประเทศชาติของเรามั่นคงยั่งยืนตลอดไปนะครับ วันนี้ผมและทีมงานขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันในโอกาสหน้าต่อไปครับ สวัสดีครับ